ไตโยนะครับ วันนี้เรามี meeting แมตช์พิเศษนะครับ แมตช์กระโดดน้ำอุดรหนองคายนะครับ นัสซัน นันนิก
เขาไปอยู่กันอะไร
น้ำมนต์สเต็ปเทพนะครับนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็น้าโหน่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ถ้วยรางวัลครับมี3รางวัลนะครับปลาชะโดยาวสุดปลาช่อนยาวสุดแล้วก็กระสูบใหญ่สุดนะ
กระสูบยาวสุดครับผม
สูบยาว
ปลายาวหมดเลยเล่นปลายาวหมดเลยเพราะว่าน้ำหนัก
นะครับ ไป
ครับ
ไตโยครับ
ห้วยหลวงครับสวัสดีครับ
ไตโยแม่งานครับ
แนะนำตัวเอง
นี่ แล้วก็ลงคายักด้วยนะครับมีคายักแล้วก็ไต่เรือแล้วก็เรือนะครับ
เขาเลยนะว่าสีเขียวนี่ต้องชะโด
ที่เราจะลงกันนะครับแมตช์เล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากสนุกสนุกกันนะครับ
เป็นเล็กๆจริงเลยครับ
แต่คนน่าจะ20แล้วครับ
เป็นเล็กจริงแล้ว
<laughs> นะฮะท่านผู้ชม โอเคครับกำลังประชุมกันแล้วก็จะลงหมายนะครับ อยู่ไหม อยู่1 2นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไดโนเสาร์ ดีครับที่เอาอยู่โอเคครับ ถ่ายภาพนี้นับผลงานกันครับระหว่างทีมอุดรกับทีมหนองคายนะครับ meeting โดดน้ำกันสนุกสนุกนะท่านผู้ชม
7.72 7.72
7.2ใช่ไหมครับ
7.72 7.72
7.72 นะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวดูน้องคายน้ำครับ
ห ก็
นี่ทีม
น้องคายอันนี้อุดรได้7 แต้มนะ
นี่อุดรใช่ไหมครับ
ลง10 โลอะ ที่พายเรือไปตีอะ
ใช่ครับ
นี่ทีมอุดรนะฮะ
อุดรครับมาเดี๋ยวมานับ
เฮ้ยเขาเอายาวเขาไม่ได้เอาใหญ่ดู
นี่หนองคายนะครับ
ไอ้ยาวนี่ยาวนี่ยาวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยาวเดี๋ยว
ลุ้นหน้าลุ้นหน้าลุ้นหน้าลุ้น
เอาแล้ว
เรานับครับนับครับหนองคายครับ
มา 1 2 3 4เท
แล้วเนี่ย
แล้วกล้วยไม่ได้กล้วยไม่ได้
ไม่เกี่ยว
อย่านะอย่านะ
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
เจ็ดเลย
1 2 3 4 5 6 7
แตงไทยไม่นับนะแตงไทยไม่นับนะ
จะโดเจ็ด
ไอ้นี่ตายนั้นเกือบเป็นแตงไทยเนี่ย
เกือบเป็นเต็งเกือบตัวแรกของมึง
โอเคสรุปยอดว่า7
เก้า
แต้มเท่ากันหนองคายกับอุดรนะครับก็ไม่มีใครได้โดดน้ำนะครับสำหรับ
เย้
จับมือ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 
เขาโดนไปแล้ว
จับมือครับ
ระเบิดโดดไปแล้ว
สุดยอดครับผม
ต้องโดดเชยๆอีก
สำหรับ ถ้วยปลาใหญ่นะครับก็ปลายาวชะโดนี่ก็จะเป็นของน้าต้อม
เอกฉันท์แล้วนะครับผม
ครับ
ครับผมนะและเดี๋ยวกระสุนนี่คงชัดเจนเนาะน่าจะเป็นของนะฮะนะครับผม
ครับผมของนักคิงครับผม
ของนักคิงเหรอ
ครับผม
โอเคสำหรับผมเป้าสะอาดไม่มีถ้วยครับผม โบครับผมขิงเข้ามาเยอะโบมา ขิงเข้ามาเยอะโบเลย
เป็นไงทอดวันนี้
ทีม
โดนย้ำแค้นอีกแล้ว
มากันเดียวเท่ากันเลย
ไม่ค่อยฮาเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับสายโบ โคตรดัง ตัวเนี้ยดังเลยแจ้งเกิดเลยเนี่ย นี่มาจากนนสังมาหาครับ
ตัวปลาครับตัวปลา
โอเค
ด้วยครับ ขนาดเจ้าหินแก้วครับ
หลังจาก meeting กันสนุกสนุกนะครับมอบรางวัลกันเสร็จเราก็แวะมา พูดคุยทักทายจิบเบียร์ ก่อนกลับบ้านนะฮะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ